พร้อมจะรองรับทุกความต้องการของคุณ หลุพยารีสอร์ทกาญจนบุรี รีสอร์ทเพื่อการพักผ่อนของคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการมองไทยมองเทศ กับกระผมวิบูลย์แช่มชื่นทาง MV Bangkok Today MV Bangkok Today เป็นหนึ่งใน หลายๆ MV ของประเทศไทย ถ้าท่านประสงค์จะชมรายการสด ช่วยกรุณาเข้าไปที่ mvtv.co.th แล้วก็เลือกครับระหว่าง MV Bangkok Today MV News MV5 MV Variety หลายที่ ส่วนรายการมองไทยมองเทศจะมีรายการสดให้ท่านชมทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่ง จนถึง 5 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ ถ้าเป็นวันปกติก็จะเป็นรายการจัตุรัสการเมืองที่ท่าน เรืองไกรกับคณะ ได้ไปพูดคุยกันในเรื่องปัญหาบ้านเมือง ของเราพูดกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ทุกคืนวันเสาร์วันอาทิตย์ครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งติดตามนะครับ ส่วนวันพุธพฤหัสศุกร์ ทาง MV New Channel ผมเรียนท่านว่าในปีหน้า MV New ที่เรามีรายการไทย Today นั้นเนี่ยจะขอเริ่มรายการใหม่จาก 4 ทุ่มเป็นต้นไป ในวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับวันพฤหัสกับวันศุกร์ที่ MV New จะเป็นรายการใหม่ ในเวลา 4 ทุ่มตรงเป็นต้นไปอันนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ปีใหม่ ท่านผู้ชมครับวันนี้ รายการมองไทยมองเทศผมได้เชิญ วิทยากรประจำรายการก็คือท่านสวเรืองไกรลีกิจวัฒนะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาบ้านเมือง ขอต้อนรับท่านเรืองไกรเข้าสู่รายการอีกวันหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านเรืองไกรครับวันนี้เรา อยากจะคุย ช่วงหลังคริสต์มาส1วันแล้วก็ก่อนปีใหม่ไม่กี่วัน
ครับ
อีก1สัปดาห์ก็จะเป็นปีใหม่ 2554 แล้วก็ถือโอกาสสวัสดีล่วงหน้านะครับในช่วงปีใหม่ท่านก็คงจะได้ดูรายการที่วันนั้นเข้าใจว่าจะเป็นบันทึกรายการผมกับท่านเรืองไกรมีการพูดคุยกัน
ครับ
แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่อยากจะสนทนากันในเรื่องประเทศไทย หลังปีใหม่เป็นต้นไป หลังรัฐบาลอภิสิทธิ์หรือประเทศไทย ในปี 2554 2011 ก็สุดแท้แต่เป็นต้นไป
ครับ
ก็จะประมวล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ สองคนก็จะช่วยกันมองว่าปีหน้านี่ พี่น้องประชาชนควรจะเตรียมการอะไรอย่างไรบ้างดีไหม ในเรื่องบ้านเมืองในเรื่องการเตรียมการ รายการในวันนี้นี่ผมมีเพื่อนที่สนทนาคุยกันอยู่ประจำที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ท่านเรืองไกรก็อาจจะไม่ได้พบท่านบ่อยนักเนื่องจากว่า คนที่จะเข้าสายมาพูดคุยในรายการหัวข้อเดียวกันนะประเทศไทยในปีหน้าเนี่ย เป็นคนที่ติดตามเหตุการณ์บ้านเมืองที่ภาคอีสาน บ้านท่าน ชื่อคุณบุญเลิศเทวเสนเนี่ยคุณบุญเลิศเทวเสนนี่เป็นคน จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านอยู่ที่ บ้านนาเชือกตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็น เขตเลือกตั้งที่ผมคุ้นเคยประจำแล้วก็เห็นว่าคุณบุญเลิศนี่ความจริง ความโชคร้ายของท่านก็คือเป็น โรครูมาตอยด์ป่วยนะฮะเดินไม่ได้ต้องอยู่บนรถเข็นตลอดเป็นเวลา30กว่าปีแล้ว แต่ว่าเฉพาะร่างกาย
ครับ
ที่ทุพพลภาพแต่ว่าสมองยังใสเลย
อืม
พี่น้องประชาชนว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติพูดคุยกับท่าน
ครับ
เป็น ปราชญ์ท้องถิ่น
อืม
วันนี้ก็เลยเชิญคุณวเลิศมาเข้าร่วมรายการด้วย
ครับ
ก็จะเชิญท่านเรืองไกรฟังความเห็นของคุณวเลิศก่อนที่เราจะพูดคุยกัน
ดีครับ
คุณวเลิศครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์เรืองไกรด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ท่านวเลิศสบายดี
ครับสบายดีครับอาจารย์
อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
ครับทางนู้น วันนี้ผมเรียนเบื้องต้นว่าผมกับท่านเรืองไกรลีกิจวัฒนะตั้งหัวข้อสนทนา ในรายการมองไทยมองเทศว่า ประเทศไทยหรือรัฐบาลไทยหลังจากปี 2554 เนี่ยอาจจะเป็นอย่างไรคือหลังปีใหม่นะครับ ก็เลยอยากเชิญคุณวเลิศ
ครับ
เรียนทางสายตอนนี้เดี๋ยวภาพท่านคงจะขึ้นบนหน้าจอด้วยพี่น้องประชาชนจะได้เห็นหน้าว่า คุณวเลิศอยู่ที่กาฬสินธุ์เป็นอย่างไรท่านเดินไม่ได้ครับนั่งอยู่กับที่ ก็อยากจะให้เวลาสักประมาณ5นาทีหรือมากกว่านั้นนิดหน่อยก็สุดแท้แต่นะครับอยากจะให้พูดถึงเหตุการณ์บ้านเมือง
ครับ
ที่มองว่าที่กาฬสินธุ์หรือที่ภาคอีสานที่ท่านคุ้นเคยเนี่ยเหตุการณ์เป็นอย่างไรและปีหน้า จะเป็นอย่างไรและอยากเสนอแนะอะไรบ้างเชิญคุณวเลิศครับเชิญคุณวเลิศครับ
ครับครับ ครับครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์
เชิญครับ
ครับคำถามของอาจารย์นี่ หมายถึงว่า ในอนาคตนี่ระบอบประชาธิปไตยนี่จะพัฒนาไปถึงไหนอย่างไรใช่ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วก็แนวคิดของคนรากหญ้ากับประชาธิปไตยปัจจุบัน เลยไปถึงอนาคตเขาคิดอย่างไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับอาจารย์ครับมุมมองของผม ก็ถ่ายทอดมาจากอารมณ์ความรู้สึกของคนบ้านนอกคนรากหญ้าเช่นกันนะฮะ
อยากให้พูดถึง งานที่ท่านนายกปัจจุบันคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับคณะ ได้ดำเนินการอยู่ด้วยว่าโครงการต่างๆที่แตกต่างไปจากรัฐบาลก่อน ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับอบต.ส่วนที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่น
ครับครับครับเอาอย่างนี้ก่อนนะอาจารย์
ที่เป็นความเห็นของประชาชนด้วยนะครับ เชิญครับ
ว่าระบอบประชาธิปไตยนี่ มันไม่พัฒนาไปข้างหน้าหรอกครับมันถอยลง เพราะผมมองว่าสิทธิเสรีภาพที่บริบูรณ์ของประชาชนจะถูกบั่นทอนลงไปอีกเยอะ และการไม่เคารพสิทธิผู้อื่นนี่จะสูงขึ้น เหตุเพราะการเมืองของบ้านเรามันไม่เป็นเผด็จการอันแรกนะฮะ เพราะฉะนั้นว่าเราจะสังเกตได้ว่าการปลูกฝังค่านิยม ผมดูในโทรทัศน์นะ ให้ประชาชนยอมรับความเป็นทาสนี้จะสูงขึ้น นะครับ แล้วก็โยนความผิดให้ประชาชนว่าไม่เข้าใจระบอบประชาธิปไตย ว่าบ้านเมืองไม่อยู่ในสภาวะปกติบ้าง ที่จริงสภาวะปกติของประชาชนการดิ้นรนแสวงหาอิสรภาพมันเป็นเรื่องของประชาธิปไตย ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้คนไม่ปกตินี่ผมว่านักการเมืองปัจจุบันมากกว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลคุณสุเทพออกพรรคการเมืองไม่ปกติแล้วฮะ ก็ไม่ปกติที่ไปเห็นดีเห็นงามกับพวกที่เขาให้มายุ่งไม่มามีอำนาจมายุ่งการเมืองเราไปสนับสนุนให้มายุ่งกับการเมืองมันก็เลยวุ่นวาย นะครับ
ครับ
ทีนี้มองดูว่า ถ้าบอกว่าประชาธิปไตยนี่คือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน สิทธิเสรีภาพการมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนด้านการเมืองเขาก็ไม่บริบูรณ์ สิทธิในการบริหารจัดการทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเงินงบประมาณก็ไม่บริบูรณ์ สิทธิในการรับก็ไม่บริบูรณ์เขาไม่มีส่วนร่วม มีคนแย้งผมบอกว่าเอาเขาก็กระจายอำนาจลงไปสู่ท้องถิ่นองค์กรส่วนท้องถิ่นก็สามารถที่ทำร่วมกับประชาชนได้อยู่แล้ว นั่นเป็นแต่เพียงภาพลวงตา ผมมองปัจจุบันองค์กรส่วนท้องถิ่น ผมว่าเป็นแหล่งฟอกเงินให้ผู้มีอำนาจด้วยซ้ำไป ไม่ได้มีอำนาจนะครับมีหน้าที่ในการจัดทำเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้อการจัดจ้างอะไรก็ตามรับผิดทางกฎหมายเขารับแต่ผลประโยชน์ผู้มีอำนาจข้างในมันบริหารจัดการไปหมดไม่เหมือนแต่ก่อนนะผมเคยเป็นอบต.เขาถ่ายงบประมาณลงมา
ครับ
แล้วเราก็บริหารจัดการเงินที่เหลือก็กลายเป็นเงินทุนสำรองสะสมปัจจุบันไม่ใช่มันไม่ใช่หรอกนะ มันมีนายหน้าไปถามก่อนว่าจะเอาไหมโครงการนี้คุณต้องเขียนอย่างนั้นคุณต้องเขียนอย่างนี้10 ล้าน20 ล้านเขียนลงไป เขาได้บริโภคในสิ่งที่เขาไม่เคยอยากรับประทานคำตอบเขาก็บอกว่าดี ดียังไงดีกว่าไม่ได้รับดีกว่าไม่ได้กินแค่นั้น จะให้ตอบว่าดีมากอย่างที่เขาทำไม่มีนะ
หมายความว่ายุคหลัง
สิ่งเหล่านี้ผมว่า
หมายความว่ายุคหลังนี่
ไม่ใช่เป็นภาพลวงตาทั้งนั้น
ประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการคิดเลย
ไม่มีฮะเป็นการยัดเยียดไงฮะไม่ถูกต้อง
ที่คุณบุญเลิศพูดถึงเรื่องว่าเปรียบประหนึ่งว่าคล้ายๆเป็นการฟอกเงินนี่หมายความว่ายังไงครับ
ฟอกเงินก็ ผู้ที่จะ ก็มีคำสั่งไงฮะคำสั่งให้หน้าที่อบต.ว่า อบต.นี้เอาไม่โครงการนี้เขียนไปนะอนุมัติเสร็จก็ไปทำกันสัญญากับอบต.ทำสัญญาเสร็จก็ไปจ่ายเงินกันที่กรมหรือเปล่า จ่ายมากี่เปอร์เซ็นต์ จ่ายเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์รู้กันอยู่อบต.ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้นะฮะ นายกเขาเป็นพระเอกท้องถิ่นเขามีความรู้เขารักประชาชนเขาเป็นนักพัฒนา แม้แต่การล้วงกระเป๋าตัวเองมาสร้างบ้านเขายังทำเลยสร้างพัฒนาบ้านเมืองเขา วันนี้เขาอดทนท่านแหละครับอีก2 ปีข้างหน้าท่านไม่มีทางเขาลุกขึ้นเมื่อไหร่ฐานรากนี่นะครับจะเล่นงานท่าน ก็เหมือนกันกับขึ้นเงินเดือนไงเห็นได้ชัดเจนไหมบอกว่าจะลดความเหลื่อมล้ำลดยังไงล่ะสมาชิกเท่าไหร่ใครเท่าไหร่ มันเหมือนกันหรือเปล่าฮะมันเหยียบย่ำเขาหรือเปล่าฮะ สิ่งเหล่านี้นี่ ผมได้ศึกษาดูอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ดู ไม่มีหน่วยงานเดียวนะแม้แต่สถาบันการศึกษาก็บอกเป็นนิติบุคคลนิติบุคคลก็เสมือนหนึ่งบุคคล มีอำนาจหรือเปล่าหรือมีหน้าที่แค่นั้นเนี่ยเขาทำอะไร ส่วนร่วมของประชาชนมีกรรมการศึกษาเขาแสดงความคิดเห็นอยากได้อะไร ได้ไหม ขึ้นอยู่กับเขตหรือเปล่า ความจำเป็นเท่ากันนี่บางครั้งไม่ได้ก็มีเพราะไม่มีเส้นไม่มีสายอาจารย์ก็รู้ฮะ สิ่งเหล่านี้เจ็บปวดมากฮะประเทศเราไม่มีทางฮะต้องคืนสู่ประชาธิปไตยได้แล้ว ต้องให้อำนาจและสิทธิและเสรีภาพของเขาเป็นโดยบริบูรณ์ต้องเคารพสิทธิผู้อื่นให้มากขึ้น อย่าเหยียบย่ำซ้ำเติมเขานะครับ เพียงแต่เขาอยากจะให้ผู้มีอำนาจลดบทบาทลงมาอยู่แค่มนุษย์ธรรมดาเสมอเขาก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปถึงขนาดต้องไป ถึงขนาดนี้ก็ยังยอมรับไม่ได้ผมมองแล้วมันไม่มีอะไรที่จะแตกต่างกับผม สายมา เช้ามาคุณก็ถ่ายสายมาคุณก็กินร้อนคุณก็เข้าร่มหาที่พักมันก็เท่ากันมนุษย์ไม่เกินกัน เพราะนั้นการแสวงหาสิทธิเสรีภาพที่เขาพึงได้พึงรับนี่ตามความเป็นคนนี่เขาต้องดิ้นรนนะเพราะประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับถ้าฝืนธรรมชาติไม่ได้หรอกครับสมัยจอมพลสฤษดิ์อาจารย์ก็เห็นบังคับให้ประเทศไทยใส่หมวกทั้งประเทศวันนี้ได้ไหมอยู่ได้ไหมไม่ได้
ครับ
ประเทศจีนเคยใส่เสื้อหม้อห้อมจักรยานคันเดียวหมวกแดงทั้งประเทศวันนี้อยู่ได้ไม่ได้มันฝืนธรรมชาติอาจารย์นะครับต้องคืนสู่ประชาธิปไตยคืนยังไงฮะอาจารย์ผมอยากจะเสนอเนี่ย ในฐานะที่เป็นหนูตัวเล็กๆเป็นหุ้นส่วนของประเทศไทยหุ้นส่วน
ครับเชิญครับ
นะครับเมื่อมันไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยครับเราต้องร่วมกันปฏิวัติ ให้เป็นประชาธิปไตยแก้ไขในสิ่งที่มันไม่ดีให้มันดีปฏิวัติโดยประชาชนง่ายจะตายครับงดออกเสียงหลีกเลี่ยงความรุนแรงแสดงจุดยืนต่อต้านเผด็จการเข้าคูหากางดออกเสียง สัก30 ล้านผมอยากรู้ว่ารัฐบาลจะอยู่ได้หรือไม่ ผมมองภาพผมอยากเห็นประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านอยากเห็นภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลโอ้ยดูมวย จ้าง บัตรละ 3,000 ก็ยังซื้อไม่อั้นเลยฮะอยากจะเห็นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่อย่ามองว่าประชาชนเขาโง่นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่เขามีจิตสำนึกมีความรักพี่รักน้องรักชาติบ้านเมือง ชนบทชีวิตเขาผูกพันกับหลักประชาธิปไตยมาตลอดเขาอยู่กันอย่างสงบสุขด้วยข้อกำหนดกฎกติกาตามจารีตประเพณี มีป่าช้าใช้ร่วมกันดอมกันใช้ร่วมกันงานบวชงานกฐินร่วมกันงานส่วนตัวช่วยกันเขาอยู่กันไม่มีต่ำไม่มีสูงนี่คือหลักประชาธิปไตยนะครับ แต่ตอนนี้นะมันไม่ใช่แล้วอาจารย์
คุณบุญเลิศครับ
ครับ
เมื่อกี้นี่เห็นว่าถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ย อาจจะ มีการซื้อเสียงกันอย่างมโหฬาร อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
แน่นอนนะอาจารย์ แน่นอน
ครับ และประชาชนได้เข้าใจหรือเปล่าครับว่าการซื้อเสียงในภาคอีสานตอนนี้ ยังมีผลอยู่หรือเปล่ายังได้คะแนนอยู่หรือเปล่าจ่ายเงินไปแล้ว คะแนนยังเข้ามาอยู่หรือเปล่าหรือว่าประชาชนเข้าใจแล้ว
มีผลเฉพาะเขตนะเฉพาะเขตที่เขายังไม่เข้าใจพอเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยนี่
ครับ
สอนให้เขาแนะนำให้เขาเข้าใจง่ายๆเข้าใจฮะ เพราะประชาชนคือนักประชาธิปไตยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เราเคยหยิบยื่นปัญหาหรือข้อเท็จจริงให้เขาทราบไหมว่าเขาคือใครอะไรตรงไหนคือประชาธิปไตยอะไรคือเผด็จการ บอกเขานิดเดียวเขารู้ทันทีเลยฮะแล้วเขาจะตื่นขึ้นมาสู้ทันทีเลยฮะ
ครับท่านเรืองไกรมีอะไรจะถามคุณเลิศไหมครับ
ครับ
ก็ ฟังมุมมองแล้วก็ เห็นว่าต้องขยายความคิดนะครับบนหลักของประชาธิปไตย
ครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับถูกต้องฮะอาจารย์ต้องขยายอยู่แล้วแหละฮะอาจารย์
ครับนะ
เมื่อกี้คุณบุญเลิศพูดถึงเรื่องถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ถ้าบ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตย นั่นก็คือแสดงว่ารัฐบาลขณะนี้ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยมาจาก อำนาจที่ไม่ใช่ชอบธรรมไม่ได้เป็นที่ยอมรับของประชาชน
ครับมันมีการสร้างรูปปูทางไว้เพื่อจะขับเคลื่อนอะไรที่สิ่งที่เขาต้องการไว้ล่วงหน้าแล้ว
ที่บอกว่าประชาชนควรจะงดออกเสียง
เพราะฉะนั้นผมถึงอยากจะขอร้องพรรคเพื่อไทยถอยนะฮะ อย่าไปลงเลยถ้าท่านเป็นนักประชาธิปไตยจริง มาแนะนำพี่น้องให้รู้จักประชาธิปไตยท่านลงไปได้เสียงข้างมากท่านก็ไม่ได้เป็นละเชื่อผมเถอะ มันจะต้องมีวิธีการล้มกันอยู่นั่นแหละ ถอยออกมาถอยออกมาเลยคำตอบกับประชาชนง่ายๆว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยลงไปทำไมลงไปแล้วประชาชนก็เป็นทาสอยู่ ใช่ไหมฮะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยสิทธิเสรีภาพที่พึงได้พึงมีอันบริบูรณ์มันก็ไม่มี เมื่อมันไม่มีมันก็ไม่เป็นประชาธิปไตยลงไปให้เป็นองค์ประกอบให้เขาเรียกไป
ครับ
ชนะเลือกตั้งเขาบอกว่าโกงมาหาเล่ห์เหลี่ยมที่จะโค่นล้มกันอย่างโน้นอย่างนี้บ้าบอคอแตกไปทำไมฮะ อย่าไปเป็นองค์ประกอบอย่าไปเป็นฝ่ายค้านอย่าไปเป็นอะไรทั้งสิ้นถอยออกมาแล้วสู้การเมืองข้างนอก ดูได้ว่าไอ้พรรคหกพรรคนี่ ที่อ้างตัวเป็นประชาธิปไตยผิดรูปแบบจะอยู่จะเล่นกันยังไง และสักวันเนี่ยเบื่อหน่ายถอยออกมาแล้ววันหลังก้าวเข้าไปแล้วไปแก้ระบบกันใหม่ฮะ ให้มันเป็นประชาธิปไตยจริงๆแค่นั้นแหละฮะ
เป็นความเห็นที่ น่าสนใจมากครับโดยเฉพาะที่ผมสนใจที่คุณบุญเลิศบอกว่าถ้ามีการเลือกตั้งประชาชนควรจะงดออกเสียงซะถ้าเลือกตั้งไปแล้วมันไม่ได้ประชาธิปไตยนอกจากนั้นคุณบุญเลิศย้ำว่า
ใช่ฮะอาจารย์มันจะเป็นตัวเลขที่ชัดเจนเลยอย่าไปอ้างว่ามีคนโฟนลิงก์มามีคนอินเทอร์เน็ตมาเท่านั้นไม่ต้องเลยตัวเลขชัดเจนเลยโลกเขาจะได้รู้ว่าประเทศไทย
ครับ
ไม่ออกเสียงต่อต้านเผด็จการถึง 80% ไอ้รัฐบาล 20% จะอยู่ได้ยังไงฮะ อยู่ไม่ได้
มีโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะได้เสียงข้างมาก
วันนี้นะ
แต่ว่าถึงแม้ได้เสียงข้างมากคุณบุญเลิศก็มองว่าไม่น่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดเลยไม่ได้เด็ดขาดเลย
เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยควรจะบอยคอตการเลือกตั้งอย่างนั้นใช่ไหม
ถอยออกมาที่ให้ถูกใจดิถอยออกมาสู้มันไม่ใช่ความรุนแรงนะฮะ ถอยออกมาเพียงแต่ว่างดออกเสียงหลีกเลี่ยงความรุนแรงแสดงจุดยืนต่อต้านเผด็จการออกไป เราต่อต้านเผด็จการด้วยเข้าคูหาการงดออกเสียงแค่นั้นจบอะ
ครับ
และใครจะเป็นรัฐบาลก็มีสองพณท่านน่ะก็มีประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยก็ว่ากันไปดิ
ชัดเจนครับ
ดูเนี่ยจะอยู่ได้ไหมผมอยากเห็นเหมือนกัน นะครับอันนี้คือการต่อสู้ที่ถูกต้องที่สุดนะแล้วก็มาขยายอย่างที่อาจารย์เรืองชัยพูดนี่ชี้นำให้ประชาชนเขาเข้าใจมันคนละเรื่องกัน
เรา
นะครับบางครั้งนี่ดึงฟ้าลงมาต่ำดึงฟ้ามายุ่งการเมืองนี่ก็เห็นผมดูแล้วผมทุเรศนะครับ การเมืองเป็นเรื่องของดินนะชาติไทยก็ดินภูมิใจไทยก็ดินดินทั้งหมดฟ้าก็คือฟ้าห่มดินอยู่ และดินนี่จะพยองไปปกป้องฟ้าเอามาเป็นหลักการดึงท่านลงมายุ่งการเมืองได้ยังไงพวกนี้นี่โอ้แย่ผมรับไม่ได้ฮะ
ครับ
ครับ
ก็ประกาศเป็นนโยบายของบางพรรคไปแล้วเอาละครับวันหน้าจะเชิญ คุณบุญเลิศมาคุยถ้าเข้ากรุงเทพก็ จะเชิญมาออกร่วมรายการด้วยนะครับ
ครับยินดีฮะอาจารย์นะยินดีมากครับ
ครับถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดปีใหม่นะครับ
ครับครับขอให้อาจารย์เรืองชัยอาจารย์ดร.วิบูลย์และก็ท่านผู้ชมทางบ้านพบแต่ความสุขตลอดปี นะครับแล้วก็อย่างที่ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนนั่นแหละประชาธิปไตยนี่ มันเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะครับที่บริบูรณ์ไม่ใช่เรื่องถนนไฟฟ้าประปาอันนั้นมันเป็นการกระจายทรัพยากรทรัพย์ของชาติให้ผู้มีสิทธิอย่างเราจะต้องได้รับด้วยความบริบูรณ์โดยเราเป็นคนจัดเราเป็นคนรับถึงจะถูกต้องครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านเรืองไกร ฟังปราชญ์ชาวบ้านอย่างคุณบุญเลิศเทวเสพูดก็ น่าสนใจนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมถ้าหากมี ความประสงค์จะติดต่อพูดคุยกับคุณบุญเลิศเทวเส บ้านท่านอยู่ที่บ้านนาเชือกนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์หมายเลขโทรศัพท์คือ 087-867-5397 พอผมประกาศ หมายเลขโทรศัพท์คุณบุญเลิศออกอากาศไปทีไรนี่ท่านก็บอกว่าโอ้โหอาจารย์วิบูลย์หาความทุกข์มาให้ผมอีกแล้วแต่ผมเนี่ยหาความสุขมาให้ผมอีกแล้วอ้าวทำไมเรียกความสุขอ่ะผมว่าสุขกับทุกข์เหมือนกันปรากฏว่าคนโทรเข้าไปเยอะ แต่ว่าด้วยเหตุที่ท่านนั่งอยู่กับที่
ก็ดี ครับ
แล้วก็โทรศัพท์ก็ไม่ได้ถือเพราะมือยกไม่ได้
อ่า อ่า
ก็จะใช้หูฟังแล้วก็พูดคุยไปเรื่อยมีคนโทรเข้ามาก็แค่
อ่าดี ครับ
มือกด ก็ได้มีโอกาสใช้สมองใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ คุณบุญเลิศก็บอกว่าไม่สงวนเบอร์โทรศัพท์ผมก็ประกาศนะครับท่านที่สนใจ 087 867 5397 อันนั้นคือเบอร์ของคุณบุญเลิศเทวเสที่ท่านสามารถที่จะ โทรไปปรึกษาพูดคุยความเห็นของคุณบุญเลิศตรงไปตรงมาในฐานะประชาชนที่ผม และชาวบ้านที่กาฬสินธุ์เรียกว่าปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ
คือความคิดของท่านเนี่ยไม่ใช่คนจบปริญญา แต่ว่าเป็นคนที่คลุกคลีกับ อ่านประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ท่านเรืองไกรผมมีข้อสังเกตอยู่สองเรื่อง หนึ่งเรื่องท้องถิ่น ที่มีบทบาทข้อแตกต่างไปจากรัฐบาลทักษิณก็คือ ขณะนี้คล้ายๆกับ กระทรวงมหาดไทยนี่โอนเงินไปสู่ท้องถิ่นแล้ว
ครับ
การอนุมัติอะไรต่างๆเนี่ย ดูประหนึ่งว่าเมื่อกี้ที่ผมถามซ้ำว่าเรื่องการฟอกเงินแปลว่าอย่างไงคล้ายๆกับว่ามีการกินเปอร์เซ็นต์กัน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกรมปกครองท้องถิ่นหรือเปล่าหรือว่าส่วนไหน ปรากฏว่าให้อบต.ที่รับงานไปส่วนมากเป็นโครงการไทยเข้มแข็ง แล้วก็ให้ซื้อจัดซื้อจัดจ้างตามนั้น แล้วก็มีการแบ่งเปอร์เซ็นต์กันเท่าที่ผมฟังก็คืออย่างนั้น อันที่สองเนี่ย คุณบุญเลิศค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องเห็นว่าปัญหาบ้านเมืองขนาดนี้คืออำนาจ ปกครองบ้านเมืองเป็นเผด็จการเป็นอำนาจของคนส่วนน้อย อันที่สามก็คือว่าท่านไม่เชื่อมั่น ในการเมืองระบบรัฐสภา ถึงมีการเลือกตั้งไปอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่เชื่อว่า คนที่เป็นตัวแทนประชาชนที่เลือกตั้งมาทำงานในสภานี้จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลทำงานได้หรือไม่ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง โดยข้อสรุปจึงกลายเป็นว่า ข้อเสนอนี่บอกว่าเพื่อไทยก็ไม่ควรจะเข้าไปร่วม ผมก็จำได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์เคยบอยคอตการเลือกตั้ง เคยไม่ร่วมเมื่อปี48 48 48หรือ49ต้นปีเมษา ก็บอกว่า ถ้าจะแก้ปัญหาก็ต่อต้านเผด็จการโดยการงดออกเสียงหรือเข้าคูหาแล้วงดออกเสียงซะ แล้วก็ไม่อยากให้เพื่อไทยเข้าไปร่วมกระบวนการในการ ส่งคนลงสมัครรับเลือกตั้ง ผมว่าเป็นความเห็นที่ใหญ่และก็สำคัญอันนั้นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นปีหน้า ท่านผู้ชมวันนี้ผม คุยกับท่านเรืองไกรว่านี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีใหม่ ก็คือ อาจจะมีการเลือกตั้งหรือไม่ หลังจากเปิดสภาเดือนไหนนะ
วันที่18 มกรา
18 มกราคมเปิดสภาใหม่
ปีหน้า
และหลังจากนั้นยังมีคนคาดการณ์ว่าเดือนเมษาอาจจะมีการยุบสภาหลังจากแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จ
เป็นไปไม่ได้
ผมก็เลยไม่แน่ใจเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเรื่องนี้ต่อหน่อยนึง
ครับ
เบรกแรกหมดเวลายังครับ เหลือเวลา3 นาทีท่านเรืองไกรลองมองอนาคตไปสัก 3 นาทีใช่
เอามองก่อนที่จะข้ามไป
ฮะ
ที่เรียนว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะครับเพราะว่าในการ เสนอยติแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นน่ะ เพิ่งเป็นเรื่องของพวงใหญ่เป็นพวงเล็ก
ครับ
แล้วก็มาตรา190แล้วก็ตั้งกรรมาธิการรัฐสภาอยู่ ถ้าอ่านเนื้อหาในนั้นเนี่ยนะครับคือแก้รัฐธรรมนูญแล้วต้องไปแก้ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญอีกอะ
กฎหมายประกอบ อีก
ใช่ไหมฮะจาก480เป็น500นะครับโดย 500เนี่ยเป็นแบ่งเขตเนี่ย 375ปาร์ตี้ลิสต์
อืม อ๋อมันก็ต้องมีกฎหมายประกอบใช่ใช่ใช่
125 เนี่ยกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมันต้องแก้ไข
อืม
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเมษาเนี่ยนะครับแล้วก็ฝ่ายค้านบอกว่ามีข้อมูลแต่จะอภิปราย ท่านมีข้อมูลอภิปรายแต่เสียงข้างมากอยู่ที่
อืม
รัฐบาล แล้วยังมีนะครับ คนที่คอยกำกับว่าต้องอยู่ต่อนะ
อืม
ไปไหนไม่ได้ นั่นคือเหตุผลที่ผมมองว่าเมษาเนี่ยก็คือ เราอนาคตประเทศไทยนะครับอย่างที่เห็นข่าวหนึ่งในเอเชียไทม์ออนไลน์
ครับ
นะครับ15 ธันวาเนี่ยนะครับ AV นี่ก็น่าจะเป็นย่อมาจากชื่อของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
เอวี
นะครับก็บอก
อืม
so if I stay on and 2012 comes นะฮะ
อืม
อ่านแค่นี้ก็เข้าใจว่าถ้าฉันอยู่ต่อ นะครับแล้วก็ปี55มาเนี่ยก็คือเท่ากับว่าทั้งปี
ก็แปลว่า54ทั้งปี
54เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้วิธีการที่บอกว่า
อืมอืม
จะไปบอยคอตไหมอะไรเนี่ยเป็นความคิดคุณบุญเลิศที่บริสุทธิ์
อืมอืม
นะครับแต่จะเข้าทางของเขาหรือไม่
อืม
ตัวอย่างเห็นมาแล้วนะครับในการตั้งกรรมาธิการรัฐสภา เพื่อไทยก็บอยคอต ไม่เข้าร่วม
อืม
เขาก็เอาส่วนนี้ทั้งหมดไปเลย ไม่แบ่งให้วุฒิด้วย
ตกลงกรรมาธิการนั้นทำได้เหรอฮะ
ก็นี่ไงขนาด
สัดส่วนของเพื่อไทยนั้นไปเป็นของ
สัดส่วนก็เอาไปได้นะครับแม้กระทั่งในการลงมติเนี่ยนะควรจะมี310พอขึ้นจอมาเหลือ308ก็ยังดำน้ำดุยๆไปได้
อืม
ผมจึงถามว่านี่คือนิติรัฐเหรอ เมื่อไม่มีนิติรัฐเราจะมีนิติธรรมได้อย่างไรนะครับก็อยากจะฝากในเบรกนี้ไว้นิดหนึ่งก่อน
เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามนะครับว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันว่า
นะครับ
หลังปี 2554 หลังปีใหม่ 2011 ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรในส่วนของการเมืองเศรษฐกิจและก็ชีวิตพี่น้องประชาชนอะไรจะตามมาอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับขอพัก2 นาทีเดี๋ยวกลับมาครับ สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด7 วันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง 1,500 บาท 083-705-1234 แล้วก็ 083-706-1234
ก้าวล้ำไปกับอาณาจักรแห่งซีดี โดยนวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย รวดเร็ว ฉับไว ใส่ใจทุกรายละเอียด หากคุณต้องการจัดทำแผ่นซีดี VCD DVD CDR พร้อมสกรีนแผ่นคมชัดสีสี สอบถามได้ที่ CD Call Center โทร 02 455 7711 หรือคลิกมาที่ www.cdcallcenter.com
หากคุณกำลังมองหาเครื่องเสียงที่มีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นแอมป์ลำโพง ไมค์มิกเซอร์ และบริษัทที่ให้บริการจัดงานนอกสถานที่ บริษัท Star Royal Industry ยินดีที่จะให้บริการและคำปรึกษากับท่าน สนใจในผลิตภัณฑ์หรือบริการ ติดต่อสอบถามได้ที่ ประดิษฐ์เจริญซาวด์ทุกสาขา โทร 02 803 6040 ถึง 4
ถ้าคุณต้องการให้วันหยุดวันพักผ่อนของคุณเป็นวันพิเศษ ถ้าคุณต้องการสัมผัสกลิ่นอายของธรรมชาติ สดชื่นกับอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางสายหมอกยามเช้า สนุกสนานกับการล่องแก่งพายเรือคายักและอีกสารพัดกิจกรรมยามบ่าย ดื่มด่ำกับบรรยากาศโรแมนติกแสนประทับใจยามเย็น ทุกช่วงเวลาของคุณมีค่าสำหรับเราที่หลุบพยารีสอร์ท หลุบพยารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บ้านพักหลากสไตล์หลายขนาด ห้องประชุม ห้องสัมมนา ห้องจัดเลี้ยง หลุบพยารีสอร์ท พร้อมจะรองรับทุกความต้องการของคุณ หลุบพยารีสอร์ทกาญจนบุรี รีสอร์ทเพื่อการพักผ่อนของคุณ
กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์แช่มชื่น รายการนี้มีทุกคืนวันเสาร์วันอาทิตย์ขณะนี้ผมอยู่กับท่านเรืองไกรลีกิจวัฒนะ เป็นเรื่องที่เราสนทนากันเรื่อง รัฐบาล ไทยรวมทั้งประเทศไทยในปี 2554 ท่านเรืองไกรบอกว่ายังไงก็ มองแล้วมองอีกก็ไม่เห็นวี่แววว่าจะมีการยุบสภาในเดือนเมษายน 2554 ที่จะถึง หลังจากเปิดประชุมมาในเดือนกลางเดือนมกรา
ครับ
ก็จะมีการพิจารณากฎหมายสุดท้ายก็คือจะผ่านคงจะผ่าน รัฐธรรมนูญที่แก้2มาตราแน่นอน แต่หลังจากผ่านแล้วเนื่องจากมีการปรับปรุงแก้ไขเรื่องเขตเลือกตั้งเรื่องสสสวเรื่องจำนวนก็จะต้องไปออกกฎหมายใหม่
ใช่
การออกกฎหมายใหม่หนึ่งฉบับนี้เรียนท่านผู้ชมว่าโดยกระบวนการผมเองเคยอยู่ในกระบวนการตรากฎหมายรัฐสภา ส่วนมากแล้วกฎหมายแต่ละฉบับเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะใช้เวลา1ปีกับ2เดือน ตั้งแต่ต้นร่างล่ะ จนถึงการประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาในสุดท้ายประมาณ1ปีเอาตัวเลขหยาบๆกันแล้วกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเรืองไกรพูดเมื่อสักครู่เนี่ย ผมก็เห็นว่าเป็นเหตุผลที่น่าจะสอดคล้องกับความเป็นจริงถ้าหากว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นนี่ก็แปลว่าจะต้องยกเลิก การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วเราถึงจะมาใช้กฎหมายเก่าๆอันนี้เป็นไปได้ นะครับ